สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ประเดิมกันด้วย EP แรกนะคะด้วยเปิดด้วยรวมรถครอบครัวนะคะ วันนี้นะเอมมี่นะคะยืนอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้นะ EP แรกนะจะมารีวิวนะคะอัปเดตสต็อกรถครอบครัว PPV นะคะ7ที่นั่งขนาดใหญ่ของเรานะคะสต็อกรถของเรานะคะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับใครสายรักครอบครัวนะคะ สายอยากได้รถครอบครัวนะคะ ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าที่เรานะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59%เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวรถนะสภาพค่อนข้างคัดเกรดทุกคันนะคะ เรื่องคุณภาพนะบอกเลยว่าค่อนข้าง 100%นะคะเรามั่นใจในมาตรฐานนะด้วยการบริการของเรานะคะ อยากให้ลูกค้าท่านนะคะมาชมรถด้วยตัวเองนะคะ ที่บริษัทเรานะสำหรับรถของเรานะคะ PPV เนี่ยมีตั้งแต่ Fortuner นะคะ Mu X นะคะ Pajero นะคะ หรือจะเป็นอื่นๆเนี่ยเรามีมากมายเลยนะ อย่าง Fortuner เนี่ยนะเราก็จอดเป็นโซนเป็นแถวกันเลยนะสำหรับรุ่นของเรานะสำหรับใครอยากได้สีขาว สีบรอนซ์สีดำนะคะ สีเทา วันนี้มีให้เลือกแล้วนะคะ สเปค 2.4 2.8 นะคะ ขับ 2 ขับ 4 มีหมดเลยนะ มีตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2021 เลยนะสำหรับรถของเรานะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ รีบเลยนะ รถของเรานะคะ ค่อนข้างสวยงามนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะคัดเกรดทุกคันนะคะ คุณภาพบอกเลยว่าเต็มแก้วแน่นอนนะคะ คันด้านหน้านี้ก่อนเลยดีกว่านะ สีเทาดำ rare item หายากมากคันนี้ Toyota Fortuner นะ ตัวปีนะ 2.4 นะคะ 2.8 ค่ะตัวนี้นะคะ สีเทาดำนะรถบ้านมือเดียวนะคะ ราคาตั้งขายนะ800,000ปลายนะ 899,000 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ ใครสนใจอยากได้รถตู้ฟรีดาวน์นะคะ ติดตามชมได้เลยนะคะ สนใจคันนี้นะ แคปป้ายทะเบียนคันนี้นะคะ แอดไลน์หาเอมมี่ได้เลยนะ หรือโทรได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะนะคะ เบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะ หรือคลิกเข้ามาที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ มีลิงก์ไลน์อยู่นะคะ แอดไลน์มาเลย รถทุกคันนะคะ สามารถจัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์เลยออกรถ0 บาท สามารถรวมยอดจัดทุกคันนะคะ เข้าไปไว้ในยอดจัดได้หมดเลยนะ กลับบ้านนะคะเหลือเงินกลับบ้านได้อีก นะคะ คันนี้นะสีเทาดำคุณลูกค้าหาเครื่อง 2.8 นะคะ ขับ 4 4 wheel นะคะ ไมล์160,000นะคะ สีเทาดำนะคะ ค่อนข้างสวยงามเลยปี 15 นะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์ ไฟ LED นะคะ กระจังหน้าโครเมียม ตัดหมอกโรงงาน นะคะ ช่องดักลมสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทาค่อนข้างสวยงามมากๆ ใครสนใจตัวนี้นะรีบเลยนะคะ ราคา 899,000 บาท และสเปคตัวท็อปสุดเลยด้วยนะคะ 2.8 นะคะ ขับ 4 4 wheel เลยนะ ภายในค่อนข้างสวยงามนะคะ คอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ เบาะเนี่ยนะ เบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะและเรื่อยๆสวยๆเลย นะคะ พวงมาลัยเนี่ย multifunction นะคะ สวยมากด้านในนี่ไมล์ 169,000 กิโลนะคะคันนี้ รถบ้านมือเดียวนะ ปุ่ม Engine Start นะคะ เครื่องเสียงนะติดตั้งให้ครบหมดเลยนะ หน้าจอ Air Auto นะคะบอกเลยนะ ซื้อรถครอบครัว 7 ที่นั่ง Fortuner เนี่ย ออปชั่นด้านในครบๆเลยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ประตูด้านท้ายออโต้นะ อย่างสวยงามเลยนะ สมรรถนะในการขับขี่ค่อนข้างดีนะคะ เดินทางไกลๆบอกเลยว่าสบายสุดๆนะคะสำหรับ รถทุกคันนะคะ ใครสนใจคันนี้นะ 899,000 บาท Toyota Commuter นะคะโทษที Toyota Fortuner นะคะ 2.8 Sigma 4 ขับ 4 นะคะ สภาพ สวยๆ อย่างนี้เลยนะ เบาะค่อนข้างสวยงาม นะคะฝาก FC ใหม่ติดตามกันด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยเลยนะ เอมมี่จะอัปเดตช่องนะ รถครอบครัวเนี่ยตลอดตลอดนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นมีให้ตลอดอยู่แล้วนะคะ โทรมาได้เลย ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนะคะ ราคาเนี่ยประมาณอยู่ล้านปลายๆเลยนะ ตอนนี้ตกเหลือมือสองเนี่ย899,000 บาทนะคะ สเปคตัวนี้นะประมาณ2.8 ขับ 4 นะท็อปสุดป้ายแดงเนี่ยประมาณ1.6 ล้านนะคะ1.6 ล้าน 6 ล้าน 7เลย ตอนนี้ตกเหลือมือสองเนี่ย899,000 ไม่ถึง 900,000นะ ได้รถบ้านมือเดียวด้วยสภาพคัดเกรดนะคะเอาเลขตัวรถเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ book service ออนไลน์เรามีให้ค่อนข้างครบนะคะ book service ออนไลน์มีครบหมดเลยทุกคันนะคะสามารถทักมาขอนะคะเลข book เลขรถนะคะเอาไปตรวจสอบศูนย์โตโยต้าทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ นะเรื่องสภาพทุกอย่างนะ บอกเลยว่าเราการันตีถูกการันตีแน่นอนนะ สวยงามสุดๆนะคะ ตัวล้อนะคะคันนี้นะเป็นล้อนะคะแม็กอลลอยขอบขนาดใหญ่เลยนะสี two-tone นะคะพร้อมยางมิชลินนะคะปี 2019 นะคะยางสภาพสวยๆอยู่เลยนะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ยางสภาพสวยนะคะ ใช้งานได้อีกนะคะ สวยงามเลย นะรับประกันเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักกับสีจมน้ำกอไม้ตัดต่อตัดแต่งนะคะ การันตีได้เลยนะ ลูกค้าตรวจพบเจอนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ นี่นะคะ ประตู ออโต้นะคะสวยงาม เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ขับ 4 สีเทาดำคันนี้นะคะใครสนใจนะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างในแคปชั่นนะคะ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ มาคันต่อมาเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวนะคะ TRD นะสำหรับรุ่นนี้นะ TRD โคตรสวยเลยนะเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสนใจคันนี้นะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยนะคะป้ายทะเบียนนี้เลย2ขอไข่นะคะสตาร่า4517กรุงเทพนะคะได้เป็นตัว TRD นะคะ 2.8 TRD แท้นะคะบอกเลยว่าตัวป้ายแดงเนี่ยประมาณ1.8 ล้าน 1.9 ล้านเลยนะตกเหลือมือสองเนี่ยล้านต้นๆเองนะคะจัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะคะอาจจัดไฟแนนซ์นะคะ2ชั่วโมงอนุมัติสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกัน สำหรับตัวด้านในคันนี้นะคะด้านในค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะเพราะว่านะคะ เป็น TRD เนาะนะคะทุกอย่างด้านในนะคะก็จะประกอบไปด้วยแบบสีดำตัดแดงนะคะ TRD ก็จะเป็นสเปคประมาณนี้เลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะพวกอะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างครบหมดเลยนะ TRD Sportivo นะคะ คันนี้นะยังเก็บงานไม่เสร็จดีนะคะเพราะว่ารถเราเพิ่งเข้ามานะคะใครสนใจคันนี้นะแอดไลน์หาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเอมมี่ส่งรายละเอียดให้นะคะ รุ่นนี้นะราคาดีมากๆนะป้ายแดงล้าน7 ล้าน8นะตกเหลือมือสองนะล้านต้นๆนะคะสนใจคันนี้นะคะแอดไลน์นะคะแคปตัวคันนี้มาได้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ2ขอไข่สสลา4517กรุงเทพนะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งาน นะคะ จบกันไปกับ TRD นะคะเดี๋ยวเราไปตัวธรรมดากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับตัว Fortuner สีดำนะคะ 1,069,000 บาทนะคะ Fortuner ตัวนี้นะคะสนใจนะป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ8กไก่สบฤษี9796กรุงเทพมหานครนะคะ นี่ สีดำนะคะปี19 2.4V นะคะไมล์น้อยๆเลยนะตัวนี้ ไมล์หลักหมื่น นะคะ ใครชอบสนใจรีบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ Fortuner นะคะ 2.4 ปี 19 ไมล์หลักหมื่นนะคะราคา 1,069,000 บาทค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในหน่อยนะคะสำหรับตัวด้านในคันนี้นะคะก็ด้านในถ้าเป็น Fortuner ตัว 2.4 ธรรมดาด้านในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มนะคะถ้าเป็น 2.8 จะเป็นเบาะสีแบบ สีส้มชาๆค่ะ ภายในสวยงามนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะจัดยอดได้เต็มเหมือนกันนะคะปี 19 สำหรับใครไม่ไหวกับราคารถป้ายแดงนะคะรถมือ 2 อีกหนึ่งทางเลือกดอกเบี้ยเนี่ยไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้นนะคะดอกเบี้ยถูกมากๆนะสำหรับดอกเบี้ยนี้นะคะ Toyota Fortuner ของเราสต็อกตอนนี้ประมาณ 20 กว่าคันเลยนะคะรถของเรามีเล่มทุกคันนะคะเราซื้อสดเข้ามามีเล่มพร้อมตรวจสอบนะคะสำหรับใครนะคะกลัวนะบอกเลยว่าถ้ากลัวนะ ไปเช็คประวัติได้เลยเพชรยนต์นะคะ search Google search YouTube ได้เลยนะคะบอกเลยว่าวิดีโอใน YouTube เนี่ยมากกว่าหลายหมื่นวิดีโอนะคะที่เรารีวิวนะรถของเรานะคะขายกันแบบสนั่นหวั่นไหวนะคะตัดสินใจช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ เดิมๆทุกคันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ นะคะราคาดีนะคะ169,000 บาทนะคะ Toyota Fortuner นะคะ 2.4V ขับ 2 สีดำนะคะสวยๆนะน่าใช้งานกันเลย นะคะก็ใครสนใจนะคะรีบเลยนะโทรหาได้เลยนะคะหรืออยู่แถวละแวกมีนบุรีนะคะมาชมรถได้เลยนะคะเอกสารถือมาเลยนะคะชอบถูกใจจัดไฟแนนซ์อนุมัติรับรถกลับบ้านได้เลยภายในวันนะคะแต่ต้องมาไวๆนะคะก่อนเที่ยงนะคะได้รถกลับบ้านแน่นอนพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะได้รถทุกคันทุกคนแน่นอนประวัติเครดิตดีปกตินะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมาออกรถที่เรานะคะ สำหรับ Toyota Fortuner สีบรอนซ์เงินนะคะใครชอบสีบรอนซ์เงินตัวนี้ปี 19 นะคะ ไมล์วิ่งนะคะ 80,000 โล1ล้านนะคะ89,000 บาทนะคะสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยสเปค 2.4V นะคะ 2.4V นะคะ Sigma 4ด้วยนะคันนี้นะคะปี 19 นะคะ189,000 บาท สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะดอกเบี้ย 2.59% อีกเช่นเคยนะคะใครสนใจแคปตัวรถป้ายทะเบียนนี้เลย 9 กไก่นะคะดชดา 9574 กรุงเทพมหานครค่ะนะคะสวยงามตามท้องเรื่องจัดยอดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์โอนจองล็อกรถ 5,000 บาท บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศค่ะนะคะรีบเลยนะ นี่ ไฟหน้า bi-beam นะคะ Fortuner ไฟหน้าเป็น bi-beam ทุกคันตั้งแต่ minor change ขึ้นมาเลยนะคะสวยงามสุดๆนะคะเครื่องยนต์สภาพสวยใครสนใจนะคะใครสนใจนะคะรีบเลยนะน้องเอมมี่ยินดีพร้อมให้บริการทุกท่านทุกคนเลยนะคะจองก่อนได้ก่อนนะวันนี้ลูกค้า walk in เยอะนะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะวันอาทิตย์ สต็อกรถของเราทั้งหมดนะคะประมาณ400คันนะบริษัทเพชรยนต์นะคะอยู่ละแวกมีนบุรีนะมาชมรถได้เลยนะคะอยู่สี่แยกมีนบุรีเลยนะคะติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะ นี่ ไมล์ 89,000 กิโลนะคะไมล์ไม่ถึง 90,000 สวยงามนะคะสวยงามสุดๆ นะคะจัดยอดได้เต็มฟรีดาวนะคะออกรถ0 บาทเลยนะหรือใครอยากดาวให้ค่างวดมันลดลงก็ได้นะคะ รถทุกคันนะคะผ่านการตรวจมาตรฐานทุกคันนะคะผ่านการตรวจมาตรฐานทุกคันนะบอกเลยว่ามาตรการนะคะในการตรวจรถค่อนข้างละเอียดนะคะทุกคันนะรีบเลย สำหรับใครที่สนใจนะคะสนใจนะรีบติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะรถทุกคันใช้งานได้จริงรับรถไปสามารถรับกลับต่างจังหวัดวิ่งได้ทั่วประเทศเลยนะเพราะว่าเราดูแลให้ก่อนปล่อยนะและเรามีบริการหลังการขายให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะนะคะสบายใจหายห่วงได้เลยนะสำหรับใครที่อยากซื้อรถมือสองกับเรานะคะรถมือสองไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ นะสมัยนี้นะบอกเลยว่ารถมือสองไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วนะคะสีขาวเราก็มีนะสีขาวอีกหนึ่งคันนะตัวนี้ 979,000 บาทนะคะ Toyota Fortuner 2.8V ขับ 4 นะ 2.8 ขับ 4 นะปี 17 979,000 บาทป้ายทะเบียน 7กไก่ชชิง 6207 กรุงเทพมหานครค่ะนะคะได้สีขาวมุกนะ สวยงามเลย 7 ที่นั่ง PPV นะรถยอดนิยมนะคะ Fortuner สำหรับใครสายเดินทางนะคะหรือชอบแรงๆเร็วๆนะอยากเอารถไปวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้สายนักเดินทางนะต้องแนะนำเลย 2.8 ขับ 4 นะคะหายห่วงได้เลยนะคะเดินทางไหนไกลๆสบายๆหายห่วงได้เลยขนสัมภาระขนครอบครัวกลัวรถอืดกลัวรถ นะคะนั้นนี่นู่น 2.8 จบทุกอย่างแน่นอนตัวนี้ไม่140,000นะคะไม่140,000เท่านั้นนะคะกับราคานี้เลย 979,000 บาทจ้านะจ๊ะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะเบาะนะคะสีครีมครีมส้มๆสวยๆเลยนะคะภายในดูสว่างสุดๆนะรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงไม่ช้ำนะคะนะใครสนใจคันนี้ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะเบอร์ในด้านล่างในแคปชั่นทิ้งไว้ให้กับพวกพี่ๆทุกท่านแล้วนะคะ นะ 2.8V ขับ 4 สีขาวมุกนะคะ นี่ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 7กไก่ชชิง 6207 กรุงเทพมหานครค่ะ นะคะ รถไม่มีชนไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้แน่นอนนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะสนใจรุ่นอะไรนะคะโทรมาสอบถามได้เลยนะเราไม่ได้มีแค่ Fortuner เรามีรถทุกไซส์ทุกขนาดทุกคันนะคะนะไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะคะหรือ Legender เราก็มีนะ Legender นี่มาใหม่ นะคะ Minor Change เลยนะ2ขอไข่สวฤษีนะคะ3867นะคะได้ Legender สีดำนะสเปค 2.8 นะ Sigma 4 นะสวยๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะหรือออกรถป้ายแดงแล้วรอรถนานมาเลยนะพวกนี้ผ่านการตรวจนะคะอย่างแบบ ละเอียดถี่ถ้วนนะได้มาตรฐานรับรองนะคะนี่ได้มาตรฐานรับรองนะรถโดนใจนะได้ดอกเบี้ย 2.59% นะคะคันนี้นะราคาดีมากๆนะคะตั้งขายอยู่ที่นะคะ 1,599,000 บาทค่ะตัวนี้นะออกห้างป้ายแดงประมาณ1.89 ล้าน 9,000 นะคะ ต้องดาวด้วยนะ ออกรถกับเราไม่ต้องดาวฟรีดาวได้เลยนะคะ รถคันนี้นะไมล์วิ่ง 30,000 โลนะสีไม่เคยทำนะคะไม่เคยชนหนัก หลายคนบอกนะคะถามกันเยอะแยะเลยว่ารถปีใหม่ๆไมล์น้อยๆทำไมถึงมีเข้ามาเยอะจังนะคะรถทุกคันนะคะเป็นรถ เอาง่ายๆเลยรถยึดนะคะช่วงโควิดเนี่ย2-3 ปีที่ผ่านมานะคะช่วงโควิดเนาะ ระบาดหนักเลยนะคะรถปล่อยยึดเยอะบางคนรถไม่จำเป็นก็ขายนะคะเอาเงินนะคะไปเลี้ยงปากท้องครอบครัวนะคะ สวยมากๆนะ รถก็เลยไมล์น้อยนะคะสภาพดีนะพร้อมใช้สุดๆบางคันไมล์มาหลักพันน่ะนะรีเจเนอร์รถก่อนๆไมล์มาหลักร้อยเลยแต่ขายหมดไวมากนะคะ มันจะเป็นปาเจโร่ก็มีให้นะคะปาเจโร่ปี 2021 1,100,000 บาท ไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะสีขาว นะคะชุดแต่งครบๆเลยนะป้ายทะเบียนนี้ ชอบก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ฟอร์จูเนอร์โฉมแชมป์ก็มีนะคะ MU-X นะคะ สวยงาม สำหรับใครนะคะที่สนใจนะรถครอบครัวหรือรถอื่นๆติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 นะคะหรือสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้เลยนะที่เบอร์ให้ไปเมื่อสักครู่นี้หรือฟังไม่ทันเบอร์ในแคปชั่นด้านล่างนะคะในแคปชั่นเลยเอมมี่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะติดต่อได้เลยนะสอบถามได้เลยค่ะนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะที่ตั้งเพชรยนต์นะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ add ไลน์ได้เลยนะคะสนใจคันไหนนะโปรโมชั่นดีๆรอลูกค้าทุกท่านอยู่ค่ะอย่าลืมนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.59% เท่านั้นนะคะหรือเลือกรับโปรขับฟรี 90 วันได้เลยนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะกดติดตามนะคะกดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe นะคะพูดตรงไหนผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ